สำหรับทุกท่านที่ต้องการที่จะนำ WebConfig เนี่ยนะครับไปใช้งานเนี่ยสแกน QR Code เข้ามาในบอร์ด เข้ามาในส่วนของกลุ่มผู้ใช้งานบอร์ด โดยเดี๋ยวผมจะแปะ QR Code ไว้ให้นะครับในกลุ่มนี้ ก็เป็นกลุ่มพูดคุย ตอนนี้ทุกท่านก็ไปที่โน้ตนะครับ โดยเลื่อนมาทางด้านล่างสุดเนี่ยนะครับ ด้านล่างสุดเป็นรายละเอียดของบอร์ดนะครับ แล้วก็จะเป็นโค้ดที่ลิงก์ไว้ในไดรฟ์นะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้งานเนี่ยนะครับ มีอยู่ทั้งหมดตัวหลักๆนะครับ ก็จะเป็น Visual Studio Code แล้วก็ Platform IO คราวนี้เดี๋ยวเครื่องมือเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าดาวน์โหลดที่ให้เราไปดาวน์โหลดโค้ดตัวนี้ก่อน คุณก็จะได้โค้ดตรงนี้ 1 ชุด ดาวน์โหลดยังไงครับเนี่ย โอเค เราจะได้โค้ดมา 1 ชุดนะครับ ทั้งหมดนี้มี library อะไรอยู่ในนี้แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะลากมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป เครื่องมือที่เราจะใช้ชื่อว่า Visual Studio Code กับตัว Platform IO ซึ่ง Visual Studio Code เนี่ย ทุกท่านก็ไป ดาวน์โหลดได้เลย VS Code นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็ Setup นะครับ ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองนะครับ ส่วนเครื่องมืออีกตัวหนึ่งก็คือเรามา setup ใน Visual Studio Code นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านแตกไฟล์ zip ตรงนี้ออกมาก่อน โอเค แล้วก็ดึง ตรงนี้ออกมานะครับ ก็แตกไฟล์ zip ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภายในของเราก็จะมีข้อมูลดังนี้นะครับ มีข้อมูลดังนี้เลย วิธีเปิด VS Code ก็คือเราจะไป import Open เข้ามาก็ได้นะครับ แต่อาจารย์จะใช้วิธีนี้นะ ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เปิด Open Terminal ขึ้นมา เปิดอยู่ภายใต้โปรเจกต์ของเรานะครับ คลิกขวาตรงนี้นะฮะ เอามาอีกครั้งหนึ่งคลิกขวานะครับ แล้วก็เปิด Open Terminal มันจะทำการให้ CMD ของเราหรือว่า Command Prompt เนี่ยอยู่ในภายใต้ root directory เนี่ยนะครับ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า code วรรคแล้วก็ dot นะครับ มันจะไปเรียกอันนี้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือวิธีที่ ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดง่ายที่สุดนะครับ โดย root directory เราก็ตรงด้วย พอเปิดตัวเครื่องมือมาแล้วเนี่ยนะครับ พอเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ย ทุกท่านที่ยังไม่มี Platform IO เนี่ยนะครับ ให้ทุกท่านไปที่เครื่องมือของตัว extension อันนี้นะครับ แล้วก็ไปค้นคำว่า Platform IO คืออันนี้นะครับ ตัวที่เป็นมนุษย์อวกาศเนี่ยนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ทำการกด install ตรงนี้ของอาจารย์ได้ install ไปแล้วนะครับ กด install 1 ครั้งแล้วก็ปิดโปรแกรม นะครับ ปิดโปรแกรมลงไป โอเคครับ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ดูแค่ 2 ไฟล์ก็คือไฟล์ main นะครับ กับไฟล์ตัวแพลตฟอร์มนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า library เนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะครับ ของโปรเจกต์นี้ แล้วก็ Serial เนี่ยสื่อสารอยู่อัตรา baud rate เท่าไหร่นะครับ ส่วน main ก็คือ main โปรแกรมหลัก main โปรแกรมหลักเนี่ยมันจะไปเรียกไฟล์ไฟล์หนึ่งที่สำคัญก็คือ อยู่ใน include นะครับ ก็คือไฟล์ HTML นะครับ HTML ก็คือหน้าตาของตัว HTML ที่ผมดีไซน์เอาไว้นะครับ บน ฝังไปใน ESP32 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะปรับหน้าตา HTML เนี่ย คุณเอา HTML ตัวนี้นะครับ ไปโยนใส่ AI แล้วก็ให้ช่วยปรับให้ก็ได้นะครับ ก็สามารถไป custom ได้เองนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้โปรเจกต์มาแล้วก็ทำการ compile หนึ่งครั้ง นะครับ โดยกดตรงนี้ รอมันบิวสักครู่นะครับ ทีอาจจะติดเหลืองบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าไม่ error ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้า error แสดงว่า ตัว library เนี่ยที่เราอ้างถึงเนี่ยมันโหลดยังไม่เสร็จนะครับ ยัง compile ไม่หรือว่ายังหาไม่เจอก็ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ หรือว่าลองทำใหม่ดูนะครับ โอเค compile เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ มันก็จะบอกว่า success นะครับ แล้วก็เราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ พื้นที่เราใช้ไปถึง 93% นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลด วิธีการอัปโหลดไปที่บอร์ดของอาจารย์เนี่ย ถ้าดูในคลิปเนี่ยนะครับ ก็ตอนที่มันขึ้นรูปไข่ปลาตรงเนี้ย นะครับ ถ้ามันไม่ auto ให้เรานะ เนี่ย ถ้ามัน auto ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ auto ก็สังเกตดูนะ เนี่ยแบบเนี้ย กดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างไว้ที่ปุ่มโปรแกรมแล้วก็ปล่อยนะครับ พอมันขึ้นการอัปโหลดเราก็ปล่อยนะครับ รอมันอัปโหลดให้ได้ 100% ในตอนที่เราอัปโหลดเนี่ยเราห้ามกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เพราะว่าปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยน ระหว่าง i32 กับ 485 ถ้ามันลอยอยู่ก็จะเป็น i32 ถ้ากดอยู่เป็น i485 นะครับ อัปโหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยนะครับ โปรแกรมของทุกท่านเนี่ยมันยังไม่ต่อ Wi-Fi เพราะนั้นใน Serial Monitor เนี่ยถ้าเรากดดูตรงนี้ มันจะยังไม่เห็นอะไรฮะ มันจะเห็นแค่ ตัวนี้นะครับ IP address ของตัว Wi-Fi Config Mode นั่นเอง ซึ่งมันจะปรากฏ ตัว SSID ชื่อว่า ESP32 DevKit V2 นะครับ แล้วก็ Password ก็จะเป็นอันนี้ Password ก็จะเป็นอันนี้ 1234567 8 นะครับ โดยให้ทุกท่านไปที่ ก็จะเจอตัวนี้นะ เราลอง connect นะฮะ แล้วก็ถ้ามันถาม password ก็ใส่ password เข้าไปเป็น 12478 นะครับ ก็ เด้งเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์ 192.168.4.1 คุณจะเจออันนี้ ตัวนี้เลยนะครับ ที่เราเข้ามาก็คือ IP นี้ ก็ทำการเลือก Wi-Fi ที่จะใช้งาน เป็น 2.4 จิกเท่านั้นนะครับ กด Password Password เป็นเบอร์โทรเนี่ย พอได้ดังนี้นะครับ ระบบก็จะไป config ย้ายการเชื่อมต่อ ESP32 เนี่ยไปเกาะกับเราเตอร์ Wi-Fi ของเรา ซึ่งตอนนี้นะครับ มันก็จะ ได้ IP ตรงนี้เห็นไหม อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ Connect และชื่อสมพร แล้วก็ Wi-Fi เป็น 192.168.1.15 นะครับ ก็ไปเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ไปเปิด เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ 192.168.1.15 ของทุกท่านอาจจะเป็น เลขอื่นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าวงแลนของเราเนี่ยเป็นรหัสอะไร มาดูที่หน้าเดสก์ท็อปของเราหน้าตาของตัว บอร์ดของเราก็จะปรากฏการเชื่อมต่อ display ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่ผ่านนะครับ ก็จะรีเซ็ตแล้วก็เข้ามาเปิด Wi-Fi ใหม่นั่นเองนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย มันจะเกาะ Wi-Fi อัตโนมัติแล้ว มันจะไม่มีขั้นตอนในการ Setup AP แล้วนะครับ ก็ได้เป็น address ตัวนี้เลยนะครับ พอพิมพ์ address ปั๊บ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้อันนี้ออกมา ก็คือ dashboard นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้า มีการตั้งอะไรไว้ มันก็จะเก็บไว้ในหน่วยความจำแฟลชนะครับทีนี้ผมตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ รอบหนึ่งแล้ว ก็ผมจะลองให้ตรงนี้ทำงานเป็นโหมด auto นะครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้าเราจะ manual ใช่ไหม เราก็สามารถเลือก manual แล้วก็ on แล้วก็ off ในระหว่างที่ on กับ off เนี่ยนะครับ ตัว Telegram ของเราก็ทำงานด้วย โดย Telegram ทุกท่านเนี่ย สามารถไป config ไม่ต้องไปแก้โปรแกรมแล้วนะครับ คือ config จากภายนอกได้เลย จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ จากตัว web config ได้เลยเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็จะพบกับในส่วนของ Backup Restore ก็เอาไว้สำหรับเวลาเราทำการ config Telegram กับตัว Weather Station API เนี่ยนะครับ โดยเรา จะต้องมีค่า key ต่างๆ ทีนี้ key พวกนี้ถ้าเราเซฟเก็บไว้ได้มันก็จะดีเวลาใช้งานก็สะดวกนะครับ ก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลด backup นะครับ key ที่เราป้อนเข้าไปได้นะครับ backup เป็นรูปแบบ JSON แบบนี้ นะครับ วิ่งมาเปิดที่นี่ โทษที จริงๆเอาไปเปิดกับตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ ไม่ต้องมาเปิดที่นี่ โอเค ทีนี้เจ้า Weather API อยู่ที่ไหน Weather API ก็คือทุกท่านจะต้องสมัครเข้ามาที่ตัว Open Weather ก่อนนะครับ ซึ่ง Open Weather เนี่ยนะครับพอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยสร้าง Account แล้วเนี่ย คุณก็จะอยู่ในแท็บของชื่อคุณเนาะตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น My API พอเราได้ Key API key ปุ๊บเนี่ยเราก็ copy ตรงนี้นะครับ เราสร้างก่อนนะครับ ใส่ชื่อไปแล้วก็ generate มันก็จะสร้างให้เรา เอา Key API เนี่ยมาใส่ที่นี่นะครับ มาใส่ไว้ที่ตัวนี้แล้วก็กด save นะครับ ส่วน City City ก็คุณก็ไปหาว่าจะเอาจังหวัดไหน แต่ละจังหวัดของ Open Weather นะครับ ก็จะอยู่ใน Document นะครับว่าชื่อเขียนยังไง อย่างเช่น Bangkok เขียนยังไงก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ส่วนรหัสอีกตัวหนึ่งที่ใส่เข้าไปก็คือเป็นโค้ดประเทศใช่ไหม TH ก็คือประเทศไทยนะครับ ส่วนการอัปเดตตรงนี้นะครับ ก็อัปเดตทุก 2 นาทีแล้วก็ Display OLED เนี่ยสลับไปสลับมากันแต่ละหน้าเนี่ยก็คือ 4 วินาที แก้ไขได้แล้วก็กด save ลงไปนะครับโอเค อันนี้ก็คือล็อกนะครับ ไม่มีอะไร และ Telegram นะครับ ทุกท่านก็ไปค้นเครื่องมือในการไปค้นใน Google นะครับ วิธีสร้างห้องของ Telegram แล้วก็วิธีหา ID Token ของ Telegram ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่นี่นะครับ แล้วก็กด save ได้เลย มันก็จะมาเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรในนี้ให้เรานะครับ เนี่ยผมใส่ค่า weather ไว้แล้วในนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเอาค่า weather เนี่ยนะครับ พอเราไปได้ค่าตรงนี้แล้วเนี่ย เรามาใส่ในโปรแกรมแล้วก็recompile เลยก็ได้นะครับ หรือว่ามาแก้ภายนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ลองไป compile แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ตัว dashboard นะครับสำหรับใช้งานภายใน ESP32 ตัวนี้เลย สามารถใช้ device มือถือได้ด้วยนะครับ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์มานะครับ แล้วก็พิมพ์ 192.168.1.15 แบบนี้นะครับ เนี่ยทุกท่านก็สามารถที่จะใช้ตัวจอมือถือของเราเนี่ยนะครับ control ได้เลยเป็นภายใน ใครอยากจะทำแบบจากภายนอกเข้ามาก็คุณก็ไป forward port เข้ามาเองนะครับ อันนี้ก็เอาโปรเจกต์มาให้ทุกท่านใช้งานกันฟรีๆนะครับ แล้วก็ไปพัฒนาต่อยอดกันเอาเองได้นะครับ ก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ มีอะไรก็สอบถามกันในกลุ่มของเรานะ เพราะว่าผมเปิดให้เป็นกลุ่มฟรีอยู่แล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับ